ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่ 3 นะครับ ตัวอย่างที่ 3 ในข้อนี้ ตัวอย่างที่ 3 ในข้อนี้ ให้อะไรมา ให้เมทริกซ์มา มี 3 เมทริกซ์ครับ มีเมทริกซ์ A เมทริกซ์ A คือ 1 2 3 4 5 6 มันเป็นเมทริกซ์ขนาดอะไร เมทริกซ์ขนาดอะไร ถูกต้อง มันคือขนาดเมทริกซ์2คูณ3เมทริกซ์ B คือ 3 2 1 0 -1 -2 เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ3เมทริกซ์ C โจทย์ให้มา -1 0 1 2 เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2เราก็พอมองเป็น แล้วเราให้หาตัวนี้ นะครับมาเริ่มเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำในข้อนี้ ก็คือ อะไร เอา A กับ B ไปคูณกันแล้วก็ใส่ transpose นะครับ ใส่วงเล็บ แล้วก็เอาไปบวกกับ C ยกกำลัง 2 ถูกไหม โอเคจับเท่ากับ ข้างล่าง ขยับขึ้น ขยับ อาจจะยาวนิดนึง โอเคนะครับ เรามาดูตัวแรก เห็นเมทริกซ์ A ไหมเมทริกซ์ A ผมก็ลอกมันเลย 1 2 3 4 5 6 นะครับ 1 2 3 4 5 6 เมทริกซ์ลอกเมทริกซ์ A ลงไป เอาไปคูณนะครับ B เมทริกซ์ B คืออะไร 3 2 1ผมจะลอกไปก่อน 3 2 1 0 -1 -2 ใส่วงเล็บปิดนะครับ สังเกตดูว่าเมทริกซ์ B มันใส่ trans อะไร transpose นะครับ อ่ะ การสับสนเมทริกซ์ A ตัวแรกคือตัวนี้ โอเคนะเมทริกซ์ B เมทริกซ์ B ตัวนี้คือตัวที่ 2 แล้วเมทริกซ์ B มันต้องใส่ transpose นะครับ อย่าลืมเครื่องหมายบวกข้างหลัง เครื่องหมายบวก C C คือตัวนี้ผมจะเอาไปลอกปกติเลย -1 1 0 2 สังเกตดูว่ามันจับยกกำลัง ยกกำลังอะไร ยกกำลังสองช่างมัน แล้วสุดท้ายวงเล็บมันคือวงเล็บใหญ่ ถูกไหมครับ วงเล็บใหญ่มันทำอะไร รู้สึกว่ามันจะ transpose นะครับ นี่ไง แล้ววงเล็บใหญ่อันนี้ วงเล็บใหญ่อันนี้ ล้อมรอบแล้วก็ถูก transpose ข้างนอก นี่คือตามฟอร์มมันจับเท่ากับ เรายังคูณไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเมทริกซ์สีแดงเมทริกซ์ B มันติด transpose เราจัดการตัวนี้ก่อน นี่ก็ 1 2 3 4 5 6 เอาไปคูณ จำวิธีได้ไหม จำได้ไหมที่เราจะต้องสลับกัน ถ้าถ่าย transpose ปุ๊บเปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวอะไร แนวตั้ง แนวนอนแถวที่ 1 คือ 3 2อะไร เราก็มาลอก 3 2 1 ถูกไหมถ้าเป็นแนวตั้ง แถวที่ 2 ก็คือ0ลบ1ลบ2เปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนว ตั้ง0ลบ1ลบ2เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือ เปลี่ยนแล้ว transpose จากที่มันมีหายไม่มีแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาไปบวก สังเกตดูว่าการยกกำลังสองคือตัวมันเองคูณกัน 2 ตัวลบ1 0 1 2คูณตัวมันเองลบ1 1 0 2แบบนี้ครับ เขียนตั้งเสร็จแล้วแล้วสุดท้ายมันก็ต้อง ใส่ transpose ล้อมรอบด้านนอก แล้วเราก็ต้องจับอะไรจับคูณนะครับ เราก็ต้องเริ่มคูณได้เลยนะครับ เรามาเริ่มคูณกันทีละตัว1 2 3 2ตัวนี้เอาไปคูณกับ 3 2อะไร 3 2 1เวลาเราจับคูณเราคูณตามตำแหน่ง1คูณ3เป็นอะไร1คูณ3เป็น3ต่อไป2คูณ2เป็น4 3คูณ1เป็น3ตัวนี้คูณ1เป็น3เห็นไหม พอเสร็จปุ๊บ3ตัวนี้มันเอามาบวกกัน นี่คือเมทริกซ์ในตำแหน่งที่ แถวที่ 1 หลักที่ 1 ก็คือ A11 นะครับ พอเราเสร็จปุ๊บ เราหา A12 แล้วก็คูณต่อ หา A12 คือตัวนี้ แล้วเราเอา1เอา1 2 3ไปคูณกับ0ลบ1ลบ2นะครับ1คูณ0เป็น1คูณ0เป็น0 2คูณลบ2คูณลบ1ก็เป็นลบอะไร นี่ก็ลบ2 3คูณลบ2เป็น ลบ6เสร็จแล้วนี่คือ a 2 2นะครับเอ้ย a 1 2ตัวต่อไป เราจะมาหาตำแหน่ง a 2 1นะครับเราก็จะเอา4 5 6ตั้ง เอาไปคูณกับ3 2 1แล้วเวลาเราคูณเราก็จะได้อะไร a 2 1ตัวนี้นะครับ เอา4ตัวแรกก่อน4ตัวแรกคูณ3 4 3เท่าไหร่ ตัวนี้เป็น12 5 2เป็น 10 6 1 6เอาไปบวกกัน ต่อไปเมื่อเราคูณเสร็จแล้วเราจะต้องมาหา a 2 2นี่ a 2 2ตอนเราคูณก็เอา4 5 6ตัวนี้เอาไปคูณกับ0ลบ1ลบ2 4 5 6ไปคูณกับ0ลบ1ลบ2 4 5 6คูณกับ0ลบ1ลบ2 4คูณ0เป็น
0เป็น
ตัวแรกมัน0 5คูณลบ1อันนี้ก็ลบ5 6คูณลบ2
6 ลบ2
ลบ12ใส่วงเล็บปิด2ก้อนนี้คูณกันเป็นก้อนนี้ก้อนเดียวนะครับแล้วก็เอาไปบวก ต่อไป2ตัวนี้จะคูณกันเมทริกซ์2คูณ2ทำเหมือนเดิมแนวนอน คูณแนวตั้ง ก็คือ A อะไร A 1 1นะครับ มันก็คือ A 1 1อยู่นี่
1 1
ลบ1คูณลบ1เป็น ลบ1คูณลบ1เป็น คือ1นะครับ ต่อไป0 0คูณ1เป็น0คูณ1เป็น0เอามาบวกกัน ต่อไป เราจะหาเมทริกซ์ A 1 2 A 1 2อยู่นี้ถูกไหม แล้วเราก็เอา ลบ1 0เอาไปคูณกับ0เลย0 2เอาตัวแรกคูณก่อนลบ1คูณ0เป็น0 0คูณ2เป็น0อันนี้ไม่มีอะไร พอเสร็จปุ๊บ เราจะหา2 1 2 1ก็คือตัวนี้2 1เราเอาตัวนี้0 2แนวนอนนอนโทษ
แนวนอน
ใช่แนวนอนแถวที่2 1 2นะครับ
1 2
1 2เอาไปคูณกับลบ1ลบ1 1เอาตัวแรกคูณก่อน1ลบ1เป็น นี้จะเป็นลบ1 2คูณ1เป็น2เอามาบวกกัน ต่อไปหา a 2 2โดยการ คูณแนวนอนคูณกับแนวตั้ง แนวนอนก็คือ1 2แนวตั้งก็คือ0 2คูณทีละตัวเลยมาได้ a 2 2แน่ๆ1 1คูณ0เป็น0 2คูณ2เป็น4เอามาบวกกันใส่วงเล็บปิด
วงเล็บปิด
พอเสร็จปุ๊บมันถูกล้อมรอบด้วยวงเล็บใหญ่ มันถูกล้อมรอบด้วยวงเล็บใหญ่แล้วใส่ Transpose จับเท่ากับ ถูกไหมพอเสร็จปุ๊บขออนุญาตขยับขึ้นเลย แล้วมันทำไงต่อ บวกกันเลยสองตัวนี้มันต้องบวกได้กันได้นะครับ บวกกันได้นะครับ อันนี้ก็บวกอันนี้บวกกันได้บวกกันได้ ถูกไหมก็คือตำแหน่งนี้ อันนี้ก็เท่ากับ ล้อมรอบด้วยวงเล็บใหญ่ ล้อมรอบด้วยวงเล็บใหญ่ ใส่ transpose โอเค เรามาบวกเลขกัน3บวก4เป็น7บวก3ตัวนี้เป็น10ลบ2ลบ6เป็นลบ8 10 2 10 10 10 28ลบ5ลบ12ลบ17 1บวก0
บวก
1 0บวก0 0ลบ1บวก2 1 0บวก4 4คราวนี้เราบวกได้ เพราะมันเป็นเมทริกซ์2คูณ2อย่างนี้บวกได้สบายๆ จับเท่ากับ สังเกตดูว่ามันเป็นแบบนี้ นะครับ ขออนุญาตขยับเลย แล้วมันก็จะถูกล้อมรอบด้วยวงเล็บใหญ่ ใส่ transpose ด้านนอก แต่เราบวกก่อนก็ได้นะครับ10บวก1อันนี้เป็น11ลบ8บวก0อันนี้ก็จะเป็นลบ8 28บวก1 29ลบ17บวก4ลบ13พอมันใส่ transpose ปุ๊บคำตอบเราก็จะได้ละ การใส่ transpose มันจะเกิดการสลับ แล้ว transpose มันก็จะหายคำตอบของเราจะอยู่ในบรรทัดนี้ เอาแนวนอนเปลี่ยนเป็นแนว ตั้งแบบนี้ เพราะฉะนั้น เปลี่ยนเลย11ลบ8ส่วนอีกตัวหนึ่งแถวที่2เอา29มาเอาลบ13มา ตอบเมทริกซ์ตัวนี้คำตอบก็คือ11 2 29ลบ8ลบ13ตอบตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการดำเนินการของเมทริกซ์มีทั้งการบวกการลบการคูณเมทริกซ์แล้วก็ transpose ของเมทริกซ์นะครับ ก็เป็นว่าจบใน ตัวอย่าง 3 ข้อนี้นี่คือตัวอย่างที่ 3 นะครับ